นี่ค่ะ แล้วก็จะลวกเส้นหมี่ไวๆ แล้วก็จะทำ เส้นมาม่าเพื่อที่จะ กินกับเมี่ยงนะคะ อันนี้เอาไป
ส่วนของ
หอมพริกไทยนะคะ 3 เกลอ
ความหอมขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็มีรอยกระทะ ใช้กระ
สวัสดีค่ะ FC ช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เจอครูตั๊กอีกแล้ว เจอครูตั๊กก็จะเป็นกับข้าวง่ายๆนะคะ กับข้าวง่ายๆทำแล้ว เราทานได้ที่บ้านนะคะ หมายถึงว่า ไม่ต้องวุ่นวาย ไม่ต้องยุ่งยากนะคะ เจอกับครูตั๊กก็ต้องเจอกับข้าวง่ายๆนะคะ กับข้าววันนี้ก็คือ ครูตั๊กจะไม่ทานอาหาร จะไม่ทานข้าวนะคะ จะทานแบบเป็นอาหารทานเล่น ก็คือจะทำเมี่ยงอกไก่พริกไทยดำนะคะ เมี่ยงอกไก่พริกไทยดำนะคะครูตั๊กก็ซื้อไก่มานะเอาส่วนอกมานะคะ เนี่ยค่ะส่วนอกของครูตั๊กนะคะเนี่ยเป็นส่วนอกนะคะครูตั๊กก็จะเอามาหั่นแล้วก็สับนะคะ นะคะซื้อมา1 กิโลนะคะ เนื้อมีแต่เนื้อทั้งนั้นเลย ครูตั๊กก็จะเอามาหั่นนะคะ ล้างเรียบร้อยสะอาดสะอ้านล้างด้วยน้ำเกลือ เรียบร้อยแล้วค่ะตั๊กก็จะเอามาหั่นแล้วก็มาสับนะคะมีแต่เนื้อนะคะ เอาส่วนอกเนี่ย เจอกับครูตั๊กเนี่ยนะก็ต้องกับข้าวที่อร่อยนะคะรสแซ่บนะคะวันนี้ ไม่ทานข้าว ทานเมี่ยงอกไก่ทานผัก ไก่เนี่ย มันจะนุ่มนะคะเนื้ออกมันจะนุ่มใครบอกว่าเนื้ออกไม่นุ่มครูตั๊กว่าเนื้ออกมันนุ่มนะ นะคะ ครูตั๊กขอสับไก่ก่อนนะคะ ตั๊กซื้อไก่มาสับเองค่ะ ครูตั๊กก็สับไก่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาปรุง ไก่กันนะคะว่าใส่อะไรบ้าง เครื่องปรุงนะคะ เมี่ยงอกไก่พริกไทยดำไม่มีอะไรมาก3 เกลอค่ะกระเทียมพริกไทยดำ รากผักชีที่ทำให้หอมนะคะเดี๋ยวครูตั๊กมาโขลกค่ะโขลกพริกไทยดำนะคะ พริกไทยดำก็ไม่ต้องละเอียดมากนะคะก็ให้มันพอบุบแล้วก็ให้มันเห็น เม็ดพริกไทยหน่อยนะคะ พริกไทยดำเสร็จแล้วต่อไปกระเทียมค่ะ ต่อไปก็จะใส่รากผักชีนะคะ แล้วก็โขลกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ3 เกลอ พริกไทยพริกไทยลงอีกนิดนึงค่ะ ผสมกัน ครูตั๊กก็จะผสมสามเกลอลงในไก่นะคะคลุกเคล้าให้เข้าด้วยกันนะคะ คลุกก่อนนะคะสามเกลอค่ะ แล้วก็พริกไทยนี่ เงยหน้ามา คลุกเคล้าเข้าด้วยกัน พอคลุกเคล้าสามเกลอเข้ากับไก่เรียบร้อยแล้วคุณตั๊กก็จะปรุงนะคะว่ามีอะไรบ้างเครื่องปรุงนะคะ มาดูกันนะคะ ก่อนอื่นคุณตั๊กก็จะใส่ซอส ฝาเขียวนะคะ1ช้อน 2ช้อน ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ2ช้อนค่ะ น้ำมันหอยค่ะ น้ำมันหอย2ช้อนนะคะ ตามด้วยน้ำตาล น้ำตาล2ช้อนชานะคะ สิ่งที่จะขาดไม่ได้นี่ค่ะน้ำมันพืชที่จะทำให้ไก่นุ่มนะคะ1ช้อน น้ำมันพืชนะคะที่จะทำให้ไก่นุ่ม แล้วก็แป้งมันนะคะให้ไก่ จับกันนะคะ ช้อนครึ่งค่ะ แล้วคุณตั๊กก็จะคลุกเคล้าเข้าด้วยกันนะคะขอใส่ตรงนี้ ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะแล้วก็ผักเยอะๆนะคะ แล้วก็คุณตั๊กก็จะมีมาม่ามีเส้นหมี่ไวๆนะคะเมี่ยงนะคะ ผักเยอะแยะคุณตั๊กซื้อมานะคะ พอเข้าเครื่องทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้วคุณตั๊กก็ ว่าไก่มัน นิ่มนิ่มดีแล้วนะคะ คุณตั๊กก็จะ ทำใส่จานนะคะปั้นใส่จานนะคะทำเหมือนแบบ ทอดมันนะคะ ทำเหมือนทอดมัน เราจะเอาไป อะไรนี่ค่ะ ทำเหมือนแบบ ปิ้งสเต็กอะ <laughs> น่าสเต็ก
ใช้กระทะสเต็กเลยนะเนี่ย
ก็จะ
ไม่ทอดใช่ไหม
ไม่ทอดค่ะ
เหมือนกับ
เอาน้ำมันลองเอา
ย่างเหมือนกับย่างสเต็ก เออเหมือนเนี่ย grill อะ grill ภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า grill ใช่ไหมล่ะ เพราะนี่ก็ครูตั๊กถามหากระทะทำสเต็ก
เดี๋ยวคุณตั๊กจะทำให้ดูนะคะแล้วก็เวลาคุณตั๊กจะ ทอดนะคะคุณตั๊กก็จะ ทำไปนั่นไปค่ะ ปั้นไป นี่ค่ะเรียบร้อย4ชิ้น ก็จะใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะเพื่อที่จะเอาไก่ลงไป ทอดนะคะไป
ไป grill ไป grill
ไม่ต้อง
เหมือนอย่างอะเหมือนทำสเต็กกันเนาะไม่ใช่ทอด
ไม่ต้อง ไม่ใช่ทอดมันเอาไปเหมือนกับบ้านเราไปเอาไปจี่
อืมอืม
คุณตั๊กก็จะลองแล้วค่ะ
เหมือนสเต็กไก่เหมือนกันเนาะ
น่าทานนะคะ FC เมนูกับข้าวคุณตั๊กก็เมนูง่ายๆนะคะ
หอม
หอมพริกไทยนะคะสามเกลอ
ความหอมขึ้นมาแล้ว
ทำไม่ยากค่ะ แล้วก็ไฟไปปานกลางแล้วนะคะ ไก่มันสุกง่ายนะคะไม่เหมือนหมูนะคะ FC ไก่มันจะสุกง่ายนะคะ ยังไม่เหลืองเดี๋ยวแป๊บนึง นี่แล้วเหลืองเลยน่าทานเลยนะคะ นี่ค่ะ ไก่มันสุกง่ายนะ FC
เขาเรียกว่ามีรอยกระทะ ใช้กระทะอย่างนี้มันมีรอยเหมือนการปิ้ง แต่หอม
หอมสามเกลอหอมเครื่องปรุงทั้งหมดอะ
แก้วน้ำไหมพ่อดื่มน้ำหน่อยเนี่ยแอบกินอีกแล้ว โดมาดูเนี่ยแม่ทำอะไร แม่ทำอะไร
เมี่ยงว่ะ
เดี๋ยวมาดูซิ
เมี่ยงไก่
เนี่ยมาก่อน
โดมาดูซิเนี่ยเดินมาดูซิแม่ทำอะไร
เมี่ยงอกไก่
อกไก่
สเต็กอะไร
สเต็กไก่
ไม่ใช่เมี่ยงอกไก่
เมี่ยงอกไก่
เมี่ยงอกไก่พริกไทยดำ
แฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์ไหม
แฮมเบอร์เกอร์
จะกินเป็นแฮมเบอร์เกอร์แล้ว
หอมมากเลยนะคะ เดี๋ยวคุณตั๊กจะดูด้วยว่าใกล้จะเสร็จหรือยัง
อุ้ยกระเด็น กระทะเรามันขาวอ่ะมันก็เลยดูถ้าเกิดไอ้นี่มันเป็นแบบสีดำมันก็จะไม่เห็น รอยไหม้เท่าไหร่
ตั๊กก็จะดูว่าไก่คุณตั๊กสุกหรือยังนะคะเดี๋ยวตั๊กก็จะแบะตรงกลางดูนะคะถ้า ลงไปเนี่ย ถ้าเป็นลักษณะนี้ก็แสดงว่าไก่เราสุกเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ย นะคะสุกแล้ว นะคะ
สุกแล้วไก่สุกง่าย
ไก่มันสุกง่ายนะคะ นี่สุกแล้วนะคะไก่คุณตั๊กก็สุกเรียบร้อยเลยนะคะ สุกแล้ว
ตอนเลือกซื้อกระทะน่าจะเลือกเป็นสีดำ เขามีสีดำกับสีขาวถ้าสีดำมันจะไม่เห็นอย่างนี้ไง สีดำมันจะ
มันก็ไม่เป็นไรนะ
มันก็อย่างนี้แหละธรรมชาติการกริลก็จะเป็นอย่างนี้นะครับดูในจาน มันเหมือนกับการย่างไงมันเหมือนกับการย่างทำเส้นๆเหมือนกับ มันจะมีรอยเหมือนกับการเอาไปย่างใช่ไหม สเต็ก
ต้องจะจัดจานนะคะ น่าทานมากเลย หอมเลยนะคะแล้วคุณตั๊กจะลวกเส้นมาม่านะคะเมี่ยงอกไก่พริกไทยดำ นะคะลวกเส้นมาม่าแล้วก็
มันทำแบบนี้มันเหมือนกับมันยังชุ่มฉ่ำอยู่เนาะเนี่ยมันเห็นมีน้ำมันเป็นแบบมันฉ่ำๆเนาะ
มีน้ำด้วยนะ
ในเนื้อของมันเนี่ยมันยังมีน้ำฉ่ำมันไม่แห้งอ่ะ
ใช่ใครบอกว่าอกไก่แห้งไม่ใช่นะคะเราปรุงด้วยน้ำมันแล้วมันก็จะโอเคนะคะ
อ๋อ
มันก็จะนุ่มอร่อยนะคะ
มันอยู่ที่เทคนิคการปรุงตอนขยำหน้านะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ใช่เพราะเห็นมันน้ำมันออก
เดี๋ยว นะคะ
แปลว่ามันมีความฉ่ำอยู่ในเนื้อตอนนี้
ใช่ใช่ค่ะ
กินน่าจะอร่อยเนี่ยน้ำมันฉ่ำๆออกมา อันนี้ก็ต้องใจเย็นๆนะ
ใจเย็นๆค่ะ
กระทะสองนี่ใช้ใจเย็นๆ
ไม่ต้องรีบค่ะ
รู้สึกว่ามันพองขึ้นนะพอค่อยๆอ่อนๆให้มันค่อยๆสุกอ่ะ
ใช่ แล้วก็จะจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
เป็นเมี่ยง
เป็นเมี่ยงค่ะ
ตรงนี้ตรงกลางมันสุกไหม
สุกแล้วค่ะนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะ
จัดจานเลย หอมมาก มันฉ่ำเนาะ
มันฉ่ำเมี่ยงอกไก่พริกไทยดำ
คือถ้าทอดถ้าอะไรมัน
ใครบอกว่าอกไก่มันแห้งไม่ใช่แห้งนะคะน่าทานค่ะ FC
อยู่ที่ส่วนผสมในการปรุงด้วย
อยู่ที่ส่วนผสมในการปรุงนะคะ เดี๋ยวคุณตั๊กก็จะขอทำน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะลวกเส้นหมี่ไวๆแล้วก็จะทำ เส้นมาม่าเพื่อที่จะกินกับเมี่ยงนะคะอันนี้เอาไป
ส่วนของพี่โดโด้เสิร์ฟยังไง
ส่วน ของพี่โดโด้คุณตั๊กก็จะทำให้นะคะ ขอหั่นมะนาวก่อนนะคะน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เมี่ยงอกไก่พริกไทยดำต้องทานกับนี่ค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดของคุณตั๊กนะคะ สุดยอดเลยค่ะขอโขลกรากผักชีกับกระเทียมก่อนนะคะ แล้วค่อยโขลกพริกเพราะว่าเดี๋ยวมันเผ็ดเกิน ใส่พริก แดงจินดาแล้วก็พริกขี้หนูนะคะ เผ็ดมากก็ใส่มากเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยนะคะคุณตั๊ก
ไม่ต้องเผ็ดเยอะไม่ต้องเผ็ดเยอะ
ไม่ต้องเผ็ดเยอะ
มันเย็นแล้ว เดี๋ยวแสบท้อง
แล้วก็จะตักใส่ถ้วยนะคะ ชอบเปรี้ยวก็ตามสะดวกนะคะ เปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยค่ะ FC ชอบรสไหนเอารสนั้นค่ะแต่ของคุณตั๊กเนี่ยจะรส3รสค่ะน้ำปลาก่อนนะคะ น้ำปลา2ช้อนค่ะ น้ำตาลทรายแดง2ช้อนชาค่ะ ได้รสชาติ ถูกใจยัง แซ่บไว้ทำกินกับเมี่ยง อกไก่พริกไทยดำของครูนะคะ ถ้าจะใส่เส้นมาม่าจะเอาเส้นหมี่อะไรได้ทั้งนั้นค่ะ ตักใช้เส้นหมี่นะคะ สำหรับเมี่ยงอกไก่พริกไทยดำครูตั๊กก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูครูตั๊กอยากทานอาหารอร่อยต้องทำเองนะคะ อาหารครูตั๊กก็อร่อยนะคะ เมี่ยงอกไก่พริกไทยดำนะคะ มาทานด้วยกันนะ FC นะ มีผักสดๆ น่าทานมากเลยนะคะ โอเคค่ะ
ครูตั๊ก ปอกแตงโมมาครับ
นะครับ
โดสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
นี่ใส่เสื้อหล่อจังเลยแม่ซื้อเสื้ออะไรมาให้โดโด้เนี่ย
เก่ง เสื้ออะไรเสื้อออกกำลังอะไร
ออกกำลังกายกับพ่อ
ชุดนักอะไร
ชุดนักกีฬา
นักกีฬา
นักกีฬา
สี
กีฬาสี
ลดความอ้วน โดใส่เสื้อสีอะไรนะ
ไม่ใช่กีฬา
สีอะไรสี
น้ำเงิน
โอเค
น้ำเงินมาอยู่บนโต๊ะแล้วครับนี่ครับ
ใส่ซอส
นี่
เอาไป
เดี๋ยวของพี่โดกินเป็นอะไรอะคุณเป็น
ใส่ซอส
ที่ไหน
สเต็กเหรอ
สเต็กเอา
ตักให้พี่โดเลย
พี่โดโด้นะเดี๋ยวแม่ทำให้
พี่โดกินสเต็กไก่นะแปลงเป็นสเต็กไก่
ไก่
จิ๊บติด FC มาทานด้วยกันนะคะ
เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนครับครูตั๊กสาธิตก่อนกินยังไงพี่โดกินเป็นพี่โดเขากินเป็นสเต็กอยู่แล้ว
อันนี้ก็ใส่นี่ค่ะใส่ผัก แล้วก็เส้นหมี่นะคะ เส้นหมี่ที่เรา
เรามีโรยกระเทียมด้วยนะกระเทียมหอมเลย
มีโรยกระเทียมด้วยนะคะเอาอันนี้ดีกว่าคุณตั๊กตัด เดี๋ยวก่อนนะ นี่ค่ะ
วิธีการกิน โดไปห
เมี่ยงอกไก่
มดไปหนึ่งชิ้นอย่างรวดเร็ว
พริกไทยดำ
อกวาง
แล้วก็วางในกดวางแล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะมันก็จะแซ่บอร่อยมาก
อันนี้กินแบบ นางในราชสำนัก
ตอนนี้
ตอนนี้จะเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้ว
เอาช้อนวางเปลี่ยนเป็น
ช้อนวาง กินมือมันจะแซ่บ
อีหลา
ไม่ใช่เขาก็กิน
เปลี่ยนเป็นอีหลา
กันทั่วประเทศ
เอาแม่เรียกอะไรพ่อเรียกอะไร
ก็เรียกชื่อสิ
ตอนเด็กๆอ่ะ
ก็เรียกชื่อสิ
นี่
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
แล้วก็ตาม เข้าไป กลัวจะเสียลุคความเป็นครู พี่โดเอาอีกไหม มาพ่อตักให้อีก พี่โดหยิบยกจานนะยกจานมา
จานมา
เก่งมาก
อร่อยมากเลย
อร่อยมากเหรอเอามางั้นเดี๋ยวผมขอกินแบบ บ้านทุ่งนะ กินแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง ที่กูตักตำใช่ไหม อันต้องเส้นหมี่ก่อนใช่ไหม เส้นหมี่มา หมี่มา
ลองดู อร่อยไหม
หมี่มานิดนึง ลองทำให้โดโด้ไหมล่ะคุณลองเอาแบบเอาเส้นหมี่วาง
เดี๋ยวจะลองทำให้โดโด้นะ
จะกินไหม ลองทำให้โดโด้สิ เดี๋ยวนี้ดูผมก่อนระหว่างครูตั๊กลองทำเป็นคำให้โดโด้สิฝึกยังไงก็ต้องฝึก กินไม่กินก็ไม่ว่ากัน แต่ก็ทำแล้วต้องฝึก
เดี๋ยวแม่ลองทำให้โดโด้นะเผื่อโดโด้จะกิน
เอาไก่น้อยๆเอาคำน้อยๆก่อนเดี๋ยว แล้วก็ เพราะว่าถ้าน้ำจิ้มซีฟู้ดโดก็ชอบกินอยู่แล้วนี่โดชอบรสจัดๆแล้วเห็นไหมขอหยอด2ที
แล้วก็จะ
นี่ครับ กินแบบลูกทุ่งโอ๊ะโอ๊ะคำใหญ่ๆคำใหญ่ๆ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่ทำให้ดูโดโด้
ลองด้วย ผักชีใบเลื่อย
พี่โดแม่จะทำให้พี่โดกิน อ่ะ
ชิม
ลองดูอ้าปากลองชิมดูลูกค่ะ
อ้าปาก ป้อนเลยใช่ไหม ชอบไหม
เห็นไหมเป็นไงโอเคกินได้
เอางั้นให้กินผักเอา
กินผักได้
ให้กินเป็นแบบกินผักเลย
แม่ทำให้แม่ใช้มือนี่แหละ
แต่ตักแต่น้ำนะน้ำจิ้มเมื่อกี้ผมโดนพริกไปเผ็ด
พี่โดเดี๋ยวแม่ทำให้นะครับเอาวางไว้ตรงนี้ก่อน แม่ทำให้ไม่ต้องกลัว แม่ทำให้นะครับเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งแล้วก็อยากจะกินแบบนี้ใช่ไหม
เพิ่ง
ตัดไก่ลูก โอเค
เมื่อกี้ผักกาดหอม
ตัดทีละชิ้นตรงนี้ลูก
อันนี้กินกับผักกาดขาวบ้าง
จิ้มซีฟู้ดลูกอะไร
น้ำจิ้มซีฟู้ด
ครับลองชิมดูลูกน้ำจิ้มซีฟู้ด
หัด
หัดอ่ะ โอเค ตามด้วยเส้นหมี่พี่โดครับเส้นหมี่กระเทียมเนี่ย
กินกันอยู่ ในบ้านเรา
อยู่ในบ้านเราไม่เป็นไรลูก
จะหกจะหล่นอะไรก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร กินเลยลูกกินเลยกินผักด้วยนะครับ เห็นไหมเดี๋ยวโดกินนะกินผักด้วย
จะเคลียร์ผักออกไหมนะ
ไม่เขี่ยค่ะ
ชอบไหม
ชอบเลย
นี่ครับคำใหญ่ๆของผม
เก่งมากครับเดี๋ยวแม่เอาผักให้ พี่โดกินผักเลยนะครับโอเคครับโอเคครับแม่พี่โดกินผักนะ เก่งมากครับกินเลย โอเค
กินแบบนี้กินอยู่ในบ้านมันมีความสุข มันจะอร่อยอ่ะมันได้ใช้ไม้ใช้มือได้เต็มที่
โอเคครับพี่โดจิ้มเลย
ด้วยหยิบกระดาษพ่อก่อนหยิบม้วนมาทั้งม้วนเลย ครับ ไว้ตรงนี้
พี่โดอ่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดลูกอ่ะ
แต่ก็ต้องอย่าลืมมีกระดาษไว้นะฮะ ไม่งั้นมันจะย้อยมันจะมีการน้ำย้อย
กินผักด้วยนะครับผักเดี๋ยวแม่ทำให้ เส้นหมี่ด้วยครับโอเคครับเอา
ที่บอกน้ำย้อยเพราะว่าไก่มันชุ่มฉ่ำอยู่นะคุณใช่ไหม
อ้าวก็เราหมักด้วย
ไก่เนี่ยมันไม่แข็งนะคนนึกว่า
อกไก่จะแข็งไม่แข็งนะคะ
อกไก่แข็งหรือเปล่ากินอกไก่อย่างเดียวแล้วมันจะแข็ง
พี่โดครับอ่ะ
ผมไม่เอาเส้นละผมเอา
โอเค
อันนี้กับผักดีกว่า
อะไรนะ น้ำจิ้มเนาะ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับโอ้เดี๋ยวโดเก่งจังเลย
นี่ครับ
โอเคกินเลยลูก เยี่ยมเลย กินผักด้วยนะครับ เก่งมากครับ ไก่มันนุ่มเนาะ
เห็นอย่างเงี้ย ถ้าเป็นสเต็กไก่ได้ไหม
ได้
เนาะเรามียังไม่ได้กริลเหลืออยู่ พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวทำอีกคลิปดีกว่าครับเพื่อนๆเป็นกินอาหารเช้านะมาแล้วก็มีขนมปังทำเป็นสเต็กให้พี่โดดีกว่าสเต็กไก่
สเต็กไก่นะพี่โดเนาะแม่ซื้อไก่มาตั้งเยอะ
มื้อนี้เป็นฉลองนะฮะ ฉลองพี่โดประสบความสำเร็จในการฉีดอะไร
ฉีดรักแร้
โดไปฉีดอะไรมาฉีดหรือยัง ฉีดอะไรยัง เจ็บไหมเจ็บไหม เจ็บไหมครับ โดไม่อะไร โดไม่เจ็บ นี่ครับ
อร่อยนะ
ไม่เป็นไรอยู่บ้านเรา กระจัดกระจายนะสักนิดหน่อย มันอร่อย ถ้าไปกินที่ร้าน ตามร้านข้างนอกก็ไม่อร่อยเพราะว่าเราไม่ได้เต็มที่แบบนี้นะ เราก็ต้องกระมิดกระเมี้ยนหน่อย เดี๋ยวมีคนรู้จักเดี๋ยวเจอ FC มั่งละเดี๋ยวก็เจอลูกศิษย์มั่งละ ใช่ไหมครูตั๊กก็บางทีเดี๋ยวนี้ใครมาทักเรา บางทีเราก็ บอกเลือกไม่ถูกกันนะ
ไม่ทำ
ไม่รู้ว่าที่ทักเนี่ยคือเป็นลูกศิษย์ หรือว่าที่ทักเนี่ยคือเป็น FC เนาะ ใช่ไหมคุณมีมาทักบางทีต้องแบบ ต้องถามก่อนนะฮะเพื่อนๆแต่บางคนก็ดีพอมาทักเราโอ๊ยเป็น FC อาจารย์เราก็รู้ใช่ไหม บางคนมาทัก เรานึกว่า FC ที่แท้เป็นลูกศิษย์ <laughs> เพราะเดี๋ยวนี้ครูตั๊กนี่ลูกศิษย์ไปถึงไหนแล้วอะลูกศิษย์คุณรุ่นแรกๆอะ
รุ่นแรกเหรอ
เป็นยังไงประสบความสำเร็จในชีวิตเป็น
ครับ ใช่เป็นหมอเป็นผู้พิพากษา เป็น นายร้อยตำรวจเป็นผู้กำกับอะไรเงี้ยค่ะ
ลูกศิษย์นี่อายุถึง30ไหม รุ่นอะถึงใช่ไหม
ก็ลูกป้าบัวเนี่ย40 กว่าแล้ว
อย่างผมเนี่ยก็ ลูกศิษย์ก็จะจบพาณิชย์นะแต่ก็จะเป็นรุ่นถอยหลังไปเพราะว่า พอมารุ่นยุคนี้ผมไม่ได้สอนแล้วไงผมไม่ได้ขึ้นสอน แต่เมื่อก่อนเนี่ยยังสอนยังมีลูกศิษย์คือขึ้นสอน เป็นครูผู้สอนน่ะเดี๋ยวนี้ไม่ได้เป็นครูผู้สอนนะเป็นครู ที่ เรียกอะไร
ฝ่ายบริหาร
เป็นฝ่ายไม่อยากเรียกว่าบริหารนะไม่ค่อยได้บริหารเท่าไหร่ เป็นฝ่ายอำนวยการเป็นฝ่ายที่ คือตอนนี้ผมมาเหมือนกับเป็นการประชาสัมพันธ์ประสานงาน ระหว่าง องค์กรภายนอกให้กับโรงเรียนนะครับ
อ่ะพี่โดครับ
พี่โดเลยไม่ใส่ซอสมะเขือเทศแล้วใช่ไหม
แซ่บเลยแหละ น้ำจิ้มซีเลยลูก แล้วเอาผักด้วยนะคะคนเก่งของแม่โอ้เก่งจังเลย โรทานผักได้เนี่ยแม่ชื่นใจเลย
เห็นแตงโมแล้วน่ากินนะแดงดี ว้าวทั้งซีฟู้ดทั้งซอสเลยเหรอ อ๋อหน้าที่ปิดคลิปของคุณเจคลิปมันเป็นอาหาร
สำหรับ เมี่ยงอกไก่พริกไทยดำของครูตั๊กนะคะ FC ลองไปทำทานแล้วก็ อยากทานอาหารอร่อยต้องลงมือทำเองนะคะเนี่ยค่ะอร่อยมากเลยค่ะเนื้อไก่นุ่มมากเลยแล้วก็ครูตั๊กก็จะทานเผื่อแล้วก็ทำอะไรก็ตามเราต้องนึกถึง ปลอดภัยปลอดโรคนะคะแล้วก็ครูตั๊กก็จะทานเผื่อแล้วก็ ดูแลตัวเองให้มากๆเยอะๆแล้วก็พักผ่อนอยู่ที่บ้านไม่ออกไปสุ่มเสี่ยงนะคะค่ะยังไงครูตั๊กก็ฝาก FC กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะคะ
เราไม่รู้อนาคตจะเป็นยังไงนะฮะ
ค่ะ
เราฝึกซ้อมทำกับข้าวกินเองที่บ้านเนี่ย เราไม่รู้อนาคต เห็นเขาล่ำๆบอกว่า เปลี่ยนเป็นเรียนรู้คืออยากกำจัดเปลี่ยนเป็นเรียนรู้อยู่กับโควิดให้ได้ ถ้าเราจะต้องอยู่กับเขาเนี่ยเราก็ต้องปรับตัวเราเนาะเขาเหมือนกับเขาอาจจะไม่ออกไปไหน
ก็โยค่ะ ความสะอาดมาอันดับหนึ่งนะคะ ค่ะ
ครับก็ฝาก FC ไว้ครับเป็นกำลังใจให้กันครับปลอดโรคปลอดภัยทุกท่านครับเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
บ๊ายบา
บาย
ย อร่อยจังเลย
แตงโมกินแก้เผ็ดหน่อยดิ <laughs> แต่ยังไม่อิ่มนะเดี๋ยวกินต่อกินขอกินแตงโมก่อน
หวานนะ
หวานเด็ด
แตงโมนะ
เพราะกินพวกนี้แล้วมันหวาน
แตงโมนะซื้อที่ตลาดโพสามต้นเขาพูดว่าไงป่ะคะ FC
ตลาดรถไฟ
เราจะซื้อลูกหนึ่ง
ลูกละ20 บาท เขาบอกว่าถ้าซื้อลูกเดียว20 บาท แต่เขาขายให้2 ลูก20 บาท
บอกไม่เอาเอาลูกเดียว
แล้วเอาลูกเดียวเขาบอกถ้า
เขาขาย2ลูก20 บาทบอกไม่เอาเอาลูกเดียว
ก็20 บาท
บอกอันลูกเดียวก็20 บาท ไปจริงๆละ